ไม่มีเขาเลยเขาแค่อยู่บ้านหลังนั้นแล้วก็คือผู้หญิงคนนั้นมาเห็นอะไรประมาณนี้ หนูก็อยู่กับลูก
บ้านนั้นด้วยเหรอบ้านออยเหรอ
ใช่แต่ก็คือผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้เจอไม่ได้เห็นอะไร
แล้วทำไมวันนี้ถึงโดนมีการสอบมาครับอยากรู้ว่า
ก็ เห็นเขาชี้ตัวมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ทีนี้ก็รอคุยกับทางเนี่ย อะไรนะคนที่เขา
เจ้าหน้าที่
ไม่ใช่ทางผู้หญิงเนี่ย
แต่
ที่เขามาแจ้งความ
อ๋อหมายถึงว่าก๊อฟเนี่ยอยู่ในบ้านนั้นใช่ป่ะ
อืม
ใช่
เราก็อยู่ด้วยพูดง่าย
ก็คือแบบอยู่ด้วยแต่คือมันคนละที่กัน
อ๋อ อยู่ในพื้นที่เดียวกันเหรอ
พื้นที่เดียวกันแต่มันคนละที่เพราะว่าที่ที่เขาทำอ่ะมันอีกที่หนึ่ง ตรงที่ไปเรียน
ซึ่งในวันที่ว่าเขามีการอุ้มผู้เสียหายรายล่าสุดไปอะครับพี่คือว่าพี่ก๊อฟไม่ได้
ครับ
ไม่เห็น
เกี่ยวข้อง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เขาไม่ได้ออกมาเลย
คือพี่ อยู่กับเราที่บ้าน
ใช่อยู่ในห้องอยู่เลย
อืม
อยู่ในห้องแต่มันพื้นที่เดียวกันแต่มันคนละที่
ตอนนี้เราจะได้แบบรับความเป็นธรรม
ไม่ทำจริง
อืม
แล้วเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเงินเขาก็ไม่ได้นะ
แล้วในส่วนของเพื่อนเพื่อนเขาอีกหลายๆคนอย่างเงี้ยพี่ที่เขาแบบประกอบเหตุอย่างนี้เขาพี่พอจะรู้ข้อมูลว่าเขาทำจริงไหม
อันนี้หนูก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จริงๆก็คืออยู่แค่อยู่ในห้องวันๆอยู่แต่ในห้องไม่ได้ออกไปไหนเลย
อืม อ๋อแต่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
อืมส่วนตัวเรารู้สึกยังไงบ้างพี่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้
ก็ไม่รู้อยากจะมา คุยให้มันแน่ใจว่าแฟนเราไม่ได้ทำอ่ะ
ก็คือมาตามที่ตำรวจเรียกให้มาเนาะ
ใช่ เงินก็ไม่ได้เงินส่วนแบ่งหรืออะไรเงี้ยไม่เคยได้เลย
แต่แล้วเขาอยู่นั่นอยู่ทำอะไร
อืม
ฮะ
เขาอยู่นั่นอยู่ทำ
ก็ไปเช่าอยู่ที่นั่นไงเช่า
เช่าที่
ห้องเนี่ย
เช่าห้องของพื้นที่ของออยเหรอ
ใช่ใช่ห้องที่เป็นกระจกอ่ะกระจกเลื่อน
แล้วในส่วนของกรงเขาไว้ทำอะไร รู้ป่ะ
หนูไม่เคยเดินไปเลย
ไม่เคยเดินไป
ไม่เคยอยู่แต่ห้องจริงๆถามคนที่เขาอยู่ที่นั่นก็ได้
อืม พี่โทษทีแล้วเขามีการเอาคนเข้าไปขังจริงไหม
ไม่รู้อ่ะ
ผมถามนิดนึงที่ว่าเอาผู้เสียหายแล้ว อ่ะตัวเล็ก
ไม่รู้รู้เรื่องว่ะไม่รู้
รู้ไหม
เพราะว่าอันนี้ผมอะ
แฟนหนูไม่เคยแต่คนอื่นไม่รู้
หมาย ถึงคนอื่นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้คือไม่ได้ยุ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย แค่ไปอยู่ตรงนั้นเฉย
อืม อืม
ในส่วนของกรงเห็นไหม
ๆไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหรอตรงกรงตรงไหน
เพราะมันตรงนั้นมันมีหมาหนูไม่กล้าเดินไปหรอก
หมาเยอะไหม
หมาสองสามตัวมั้ง
เพราะว่ามันดุเลยอะ
อืม